ทางพี่น้องโคกหนองนา นะครับ ก็เห็นความตั้งใจในเรื่องของ ที่เราใช้พื้นที่ของเราเนี่ยไปทำโครงการ พยายามที่จะทำโครงการของโครงการทหาร พันธุ์ดีของสมเด็จพระนิธิถา
ใบบุญพระบารมีนะครับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแล้วก็รัชกาลที่สิบสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับหลังจากที่เราก้าวย่างเข้าสู่ปีที่สี่ในโอกาสนี้ กับนมัสการท่านเจ้าคุณครับได้ ให้แนวทางแนวคิด
โยธาธิการจังหวัดศรีสะเกษ ท่านนายอำเภอเมืองจันทร์ หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ขอเจริญพรท่านพิธีกรและก็ท่านรองอธิบดี น้องนาทุกคนทุกท่าน ทำแล้วมันไม่เหนื่อยอาชีพนี้นี่โคกหนองนานี่ทำแล้วไม่เหนื่อยจริงไหม จริงไหม ทำแล้วไม่เหนื่อยจริงไหม ไม่ได้ แสดงว่าโคกหนองนานี่ต้องทำด้วยใจ แล้วโยมคิดว่าจะมามาทำโครงการเหล่านี้นี่ทำด้วยใจหรือทำด้วยมือ ใครคิดอยากจะเลิกบ้าง ไม่ต้องยกมือขึ้น แสดงว่า ฟังดีๆ
คือ เรามุ่งสู่ การอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันนะครับ อยู่มีความสุขร่วมกันด้วยความสามัคคีปรองดอง โดยมีฐานมาจาก ความมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกัน คำว่ามุ่งดีมุ่งเจริญต่อกันนะครับ ปรารถนาอยู่ร่วมกันกับคนอื่นอย่างมีความสุขเนี่ย
ต้นสอด สอดคือแนมทะลุ มองทะลุ เห็นว่าการทำการเกษตรเนี่ยศาสตร์อันนี้คืออย่างแต่ละคนเพิ่นมีความสุข เจ้าสังเกตนักปราชญ์ต่างๆบ่ว่าสิเป็นปราชญ์เมืองสุรินทร์ปราชญ์ศรีสะเกษปราชญ์เมืองบุรีรัมย์
ให้ยี่สิบนาทีได้ว่าผู้เดียวรถเจ้ากัน บอกโอ้ยขอไปขอไป ครับ ดีแล้วแหละครับเป็นบุญแล้วที่ใส่รหัสอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษสามสองหนึ่ง จังสี่ได้ไหม อ่าขอบคุณ อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษเย้ สุดยอดสุดยอดนะครับ
ผมทวี ธรรมวัฒน์รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานจังหวัดศรีสะเกษครับ
แม่อุบล แม่อุบลเหรอ แกอุบล
โอ้ พอดีพอดีไป ไป ซอยไทบ้านเกี่ยวข้าวมาจ้ะ
อ๋อ
อยู่อุบลครับ
อ่า
ไปเมืองเรื่อง เขาซ่อมแผนน้ำท่วม
แม่ครับ อ๋อ
แผนป้องกันน้ำท่วมของอุบล
อืม
ก็ไป เมืองที่บ้านที่เขาทหารไปซอยเขาเกี่ยวข้าว
อืม
ไป อวยพร
นะครับ ทำรับใจที่เรา ทำรับใจที่เรา ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิ หันหน้าไปทางนั้นเล่าให้แม่ทัพฟัง อืม อาตมาสร้างสร้างศาลา สร้างศาลาหลังนี้ออกแบบเป็นออกแบบเป็นอาณาจักรล้านช้าง ศาลาการประเรียน
ครับ
แต่ว่าเดือนมกราเนี่ยเขาจะยกพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นวัดในที่สงฆ์ ก็เลยจะ ยก
ศาลาการเปรียญหลังนี้เป็นอุโบสถ ที่ท่านสร้างโบสถ์ สร้างพระไปสามปางงานเป็นองค์พ่อพระไสยแต่ท่านจะมรณภาพ หลวงพ่อเจ้าคุณน้อยพุทธแดง หลวงพ่อเจ้าวาดครับท่านอนุญาตแล้วก็องค์ที่องค์ที่หนึ่งเนี่ยของพระแสงพระทอง ส่วนองค์ที่สามเป็นพระสุข พระสุขกับพระแสงเนี่ยเป็นพระพุทธทอง แล้วก็ศาลาการเปรียญเป็นศาลามาจากล้านช้างก็เลยเอาพระพุทธรูปสามปางที่แสงสุข มาไว้ตรงนั้น ให้ก่อแบบนี้เดิมศรีสะเกษ เป็นคนที่อพยพว่าพระคณะท่านพระน้องในพระธรรมช่าง ออกแบบฐานพระสามองค์นี้มาเป็นชลประทานน้ำตรงนี้ที่ยากของน้ำ ก็เลยพระศรีสะเกษไปทำเป็นฐานปูนสามงานเนี่ยตรงนี้ เป็น
ขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครับ
ถือว่าเป็นเป็นกลุ่ม